เฮ้ยคือมันดีมากทุกคนมันเป็นทั้งโลชั่นบำรุงผิวที่แบบให้ตัวหอมหอมนะคะแล้วก็บำรุงริมฝีปากได้ในหลอดเดียวราคาเบาเบาไม่ถึง100 บาทเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะกลับมาเจอกับพี่กระต่ายในคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้นะพี่ต่ายไปได้ของเล่นมาใหม่ที่ขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้วมีความแบบว้าวมากกับ product ตัวนี้นะคะ คือแบบ เฮ้ยดีอ่ะมันดียังไงเดี๋ยวมาดูหน้าตาพร้อมๆกันเลยนะคะ มันมาในกล่องแบบนี้ค่ะ จริงๆพี่ต่ายแอบแกะกล่องแล้วมาลองใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจกันก่อน ถ้าทุกคนเดินเข้าเซเว่นทุกคนก็จะเห็นเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องแบบนี้เลย ซึ่งแกะกล่องออกมาก่อนนะ ตึงตึงตึงแกะออกมาเดี๋ยวนี้นะ นี่พอแกะออกมาหลอดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกคน พอหลอดเขาเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวหลอดของเขาเนี่ยเขาจะเป็นโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวกายที่มีกลิ่นหอมละมุน กลิ่นหอมแบบหอมอ่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ เห็นตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เขาจะเป็นลิปบาล์มที่บำรุงริมฝีปากนะคะ ให้ทุกคนหมุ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 นออกมาแบบนี้ นี่ตัวนี้ก็จะบำรุงริมฝีปากได้เลยนะจ๊ะ นี่เห็นไหม แล้วแบบเยอะด้วยนะ ไม่ได้น้อยนะคะทุกคน พูดมาสักขนาดนี้ลืมบอกสินค้าเขาว่าเขาชื่ออะไร ตัวนี้นะคะก็คือ Dance Perfume Lotion and Color Lip Balm Blooming Kiss นะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็น 2 in 1 ในหลอดเดียวเลยนะคะ ก็คือเป็นทั้งตัวที่เป็นโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวกายให้ความชุ่มชื่น ให้ความนุ่ม ให้ความสว่างกระจ่างใสนะคะ เนื้อบางเบาแล้วก็ซึมเร็วมากๆเลยที่สำคัญมันหอมหอมทุกคน แล้วก็ ตัวนี้ข้างล่างตัวนี้มันจะเป็นลิปบาล์มสำหรับบำรุงริมฝีปากนะคะ ซึ่งพี่ต่ายลองใช้แล้วมันโอเคมากๆเลยนะคะ ลิปตอนนี้พี่ต่ายลองใช้ไปแล้วพี่ต่ายทาลิปสีไปเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ต่ายจะทาให้ดูตรงนี้ เขาเป็นลิปบาล์มที่บำรุงนะคะ ที่ให้ความชุ่มชื่นนะคะ แต่ถามว่าออกสีไหม มันจะออกเป็นสีอ่อนๆนิดเดียวเองค่ะทุกคน เขาจะเป็นลิปบาล์มที่ให้ความชุ่มชื่นแก่ริมฝีปากนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูอ่อนๆและเลือดนิดเดียวเองค่ะทุกคน แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคเนาะ มันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะทุกคน คือดีอ่ะ แล้วแบบให้เยอะอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าใช้หมดง่ายๆนะคะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะทุกคน คือดีอ่ะ แล้วแบบให้เยอะอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าใช้หมดง่ายๆนะคะ ส่วนตัวที่เป็นโลชั่นน้ำหอมพี่ต่ายจะบอกว่าเดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมกันก่อน ฟืบ นี่จะเป็นโลชั่นที่มีความเข้มข้นนะ แต่ทำไมมันไหลลงแบบนี้ล่ะ <laughs> นี่จะบอกว่าโลชั่นของเขานะทุกคนคือแบบ ซึมเข้าผิวได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมติดผิวนะคะ ติดผิวแต่ว่าไม่ได้ติดทนมากนะ หลังจากที่พี่ต่ายทดลองใช้เนี่ย กลิ่นติดผิวอยู่ประมาณ ชั่วโมง2ชั่วโมงกลิ่นก็หายแล้วนะคะไม่ได้ติดทนนานอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าใครที่แบบเป็นคนที่ชอบกลิ่นเนี่ยก็ต้องค่อยๆเติมระหว่างวันนะคะ แต่โดยรวมคือแบบ หอมมากๆเลย หลอดนี้นะคะ พี่กระต่ายซื้อมาในราคา 79 บาทอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ถ้าใครอยากลองก็ไปลองสอยมาได้เลย คือถ้าส่วนตัวของพี่ต่ายพี่ต่ายรู้สึกว่าโอเคนะ มันคุ้มค่ากับ 79 บาท มีให้ทั้ง 2 อย่าง อย่างลิปบาล์มเนี่ยก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะ พี่ต่ายว่าทากว่าจะหมดเนี่ยน่าจะหลายเดือนอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวโลชั่นเนี่ยอาจจะหมดเร็วนิดนึงนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วไว้เดี๋ยวเซเว่นมีอะไรใหม่ๆน่าใช้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกต่อเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย